เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ วันนี้นะคะน้องจ๊ะจ๋าเอารถเจ็ดที่นั่งแนว พี พี วี นะคะ ผ่อนถูกมาให้ เอฟ ซี ได้ชมนะคะ กับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวราคาประหยัดผ่อนสบายกระเป๋านะคะ วันนี้เอาเป็น อีซู MU-X นะคะ ปี สองพันสิบแปด เลยนะคะ เป็นรุ่นนะคะ หนึ่งจุดเก้า ตัว Iconic เนาะคันนี้มาพร้อมกับสีดำทะเบียน เจ็ดกไก่ลจุฬาเจ็ดเจ็ดเก้าสี่ ถ้าลูกค้าอยากได้รถสีสวยคุณภาพเกรด A ไว้ใช้งาน แล้วนะคะเรามีการ warranty นะคะ คัดรถเกรดพรีเมียมให้แล้วมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ รายการนะคะ มาเอารถสวยๆนะคะคันนี้ไปขับเลยค่ะ ราคาของเราตั้งขายเพียง เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟังราคาไม่ผิดราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น มาในปี สองพันสิบแปด กันเลยทีเดียวนะคะ บอดี้รถตัวรถสวยเดิมนะคะ มาพร้อมไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตร ซึ่งเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ทางของเราจะไม่มีการกรอไมล์กลับสีเปลี่ยนเล่ม หรือว่าเล่มชำรุดสูญหายนะคะ โฉมนี้ได้ในส่วนของตัวไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะคะ ใครชอบความเท่ความเข้มนะคะ สีดำเนี่ยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์ของคนที่ชอบนะคะขึมๆหน่อยเนาะเข้มๆ ก็ตัวรถสีดำเหมาะกับคุณลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกมีให้นะคะ สภาพสมบูรณ์แบบตัวรถสวยเดิมนะคะ ลูกค้ารายละเอียดของโครงสร้างตัวรถนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เปลี่ยนเล่มนี่นะคะ แค่นี้ก็คุณภาพได้ความคุ้มค่าสุดๆไปเลยนะคะ ในส่วนของตัวเหลี่ยมตัวรถนะคะ ด้านข้างต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโป่งคิ้วซุ้มล้อนะคะ ตัวคิ้วตัวล้อแม็กนะคะ ตัว Iconic น่ะล้อแม็กจะได้เป็นสี two-tone นะคะ สีดำนะคะ ได้ดิสสี่ล้อนะคะ เบ้าโช้คไม่มีการแก้ไข ไม่มีการดัดเปลี่ยน ไม่มีการดัดแปลงนะคะ รถโครงสร้างนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ พร้อมติดสติกเกอร์อ่าไม่ใช่สติกเกอร์ โครเมียมนะคะ ตกแต่งมาสีดำตัดกับสีโครเมียมทำให้ดูสวยนะคะ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าไฟเลี้ยวมองข้างเรียบร้อย ตัวคิ้วกันศาสตร์สภาพเดิมสวยสมบูรณ์แบบนะคะ ฟิล์มนะคะ แปดสิบ รอบคันติดให้แล้วเรียบร้อย ในส่วนของตัวนะคะ ที่เปิดประตูเป็นแบบโครเมียมนะคะ เอฟ ซี ตัวรถสภาพสวยๆเดิมๆนะคะ รวมไปถึงตัวบันไดทางขึ้นนะคะ ถ้าลูกค้านะคะ หรือว่า เอฟ ซี ท่านไหนที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ แล้วกำลังเล็งตัว Isuzu MU-X นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ รุ่น Iconic อยู่นะคะ ตัวนี้เป็นขับสองเนาะ ลูกค้าโทรมาหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลย แล้วนัดกันนะคะ กับจ๊ะจ๋าเดินทางมาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด เลยค่ะนะคะ อันนี้คือภาพกล้องสดนะคะ แบบจ๊ะจ๋ารีวิวให้ดูนะคะ ตัวรถสวยจริงนะคะ รายละเอียดเรื่องรอบข้างๆนะคะ ด้านนอกนะคะ รายละเอียดรอบคันนะคะ ดูสวยงามนะอ่ะมาดูในส่วนของตัว ไฟท้ายไฟท้ายเนี่ยไฟท้ายแท้นะคะ ใสๆกริบๆเนียนๆอยู่เลยไม่แสนสามก็ถือว่าวิ่งน้อยนะคะสีนี้ไม่ได้แบบว่าดำปีหรือว่าดำมืดไปเลยนะคะจะออกดำนะคะประกายประกายเงาเงาเทาๆนิดนึงนะคะดูความดูเม็ดสี นะคะดูเม็ดสี อันนี้เป็นสีแท้สีเดิมนะคะ สวยมาก นะคะรอบคันเลย นะอ่ะใครอยากมาดูรถตัวจริงนะคะต้องรีบนิดนึงคันนี้สวยจริงนะคะน่าใช้งาน ในส่วนของด้านหลังนะคะในส่วนของด้านหลังรุ่นนี้ก็จะติดในส่วนของสเกิร์ตสี two-tone นะคะมาให้แล้วนะคะถ้าติดสเกิร์ตตรงนี้มานะคะแล้วก็จะให้ดูว่าตรงไหนที่ มีรอยตำหนิหรือไม่มีตำหนินะคะให้ดูซีลยางค่ะลูกค้าให้ดูซีลยางนะคะตรงไหนที่เขาติดสเกิร์ตสเกิร์ตเพิ่มมาดูซีลยางคือรู้เลยว่ารถสวยหรือไม่สวยนะคะนี่ไฟทับทิมสภาพสมบูรณ์แบบไม่แตกไม่ร้าวนะคะเม็ดสีกระทบกับตัวแสงแดดหรือว่าแสงไฟนะคะดูสวยมากคันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราแวะมาดูนะคะตรงแคสซีนิดนึงลูกค้าดูแคสซีนะคะสีรอยแต้ม mark คิว ซี โรงงานยังไม่หลุดมาล่อนออกเลย นะคะแคสซีแท้แคสซีเดิมนะคะดอกยางเนี่ยนะคะก็ได้ยางปีใหม่นะคะเรียบร้อยเอาไปใช้งานต่ออีกสักปีสองปีนะคะยางคันนี้นะคะได้ยางปีสองพันยี่สิบสองนะคะลูกค้า นะคะปีสองพันยี่สิบสองนะตัวล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลย เป็นยางยี่ห้อบิสโตนรีดฝนอ่ะรีดน้ำนะคะดีนะยางยี่ห้อนี้แหลกหลังคาสภาพสวยนะคะหลังคาสภาพสวยสภาพเดิม นะคะตัวรถแล้วก็ตัวสปอยเลอร์ นะคะสมบูรณ์แบบมากกระจกด้านหลังไล่ฝ้า นะคะนี่โลโก้กระจกแท้กระจกเดิมทั้งนี้ นะคะดูชัดเจน อ่ะมาดูในส่วนของด้านหลังแต่รุ่นนี้นะคะยังไม่ได้เป็นที่เปิดแบบไฟฟ้านะยังเป็นแบบแมนนวลนะคะ กล้องถอยนะคะชัดเจน ทะเบียนนี้ก็ได้ไปเลยนะคะเจ็ดเจ็ดสี่เก้า อ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน ภายในกว้างนะคะ เอฟ ซี ภายในดูกว้าง น่าใช้นะคะดูสะอาด รวมไปถึงตัว Headroom จอกลาง นะคะนี่ รายละเอียดตัวรถต่างๆสวยสมบูรณ์แบบมาก นะคะ น็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะรอยสีแต้มมาร์กอยู่ครบจุดเดิม ตัวขอบยางนะคะ สภาพตัวรถสวยนะคะ เอฟ ซี นี่คือคุณภาพรถของเราที่คัดมาให้ลูกค้าถ้าตัวน็อตไม่มีการแกะไม่มีการถอดไม่มีรอยพ่นสีโปสีแสดงว่าท้ายแท้ท้ายเดิม นะคะลูกค้าสังเกตเม็ดสีที่น้องจ๋าให้ดูซึ่งมันมันเป็นแบบนี้รอบคันเลยก็แสดงว่าคันนี้สีเดิมนะคะมันจะไม่มีผิดเพี้ยนมันจะไม่มีผิดปกติเลย นะคะตัวน็อตนี่นะคะ น็อตฝาท้าย สภาพสวย ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ เอฟ ซี อ่ะ ส่วนตัวเบาะด้านหลังนะคะก็พับเก็บใช้งานง่ายเก็บคงเก็บของนะคะ แล้วก็มีเคาน์เตอร์วางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ มือเดียวก็ดึงขึ้นได้เลย แต่คันนี้เนี่ยนะคะเบาะภายในเขาให้เป็นเบาะสีดำนะ เป็นเบาะสีดำนะคะพับเก็บของได้นะคะหรือจะนั่งไปทั้งครอบครัวเจ็ดที่นั่งเจ็ดคนก็สะดวกสบายนะคะแล้วก็ที่ฝาท้ายเนี่ยนะคะที่ยังเป็นแบบแมนนวลก็ไม่ได้ใช้แรงเยอะนะคะแค่กดลงมานิดนึงนะคะ ปิดง่ายสะดวกสบายนะคะเสียงไม่ผิดเพี้ยนนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในนะคันนี้ ไปดูส่วนของภายใน ก่อนจะแวะเข้าภายในนะคะแวะดูกระจกโลโก้ของแท้ของเดิมก่อนเนาะ นี่ แต่ถ้าลูกค้านะคะอ่าคิดว่าอยากได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะแล้วก็อยากได้ประหยัดน้ำมันเนี่ยคือรุ่นนี้ตอบโจทย์นะคะเพราะว่ามันผ่อนแค่ หมื่นสามพัน เอง ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะฟรีดาวน์นะผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทฟรีดาวน์ตลอดอายุสัญญา ส่วนตัวเบาะรุ่นนี้นะคะตัว Iconic เนี่ย จะได้ในส่วนของตัวเบาะสีดำนะคะได้ตะเข็บสีขาวนี่นะคะ เอฟ ซี สภาพสวยสภาพเดิม มีที่ชาร์จไฟบ้านให้เหมือน Fortuner นะคะเบาะ นะคะกระเป๋าเบาะจิงโจ้มีให้ด้วยนะคะกระเป๋าจิงโจ้นะ นี่สภาพเดิมๆเลยค่ะ เอฟ ซี ไม่ต้องกังวลนะคะได้รถกับเจ้าจ๋าไปใช้ไม่มีผิดหวังแน่นอน นะคะเอารถสวยคุณภาพเกรด A ไว้ใช้งานนะคะ เอฟ ซี เนาะ อ่าเบาะด้านหลังนะคะนี่ ที่เจ้าจ๋าตั้งขึ้นนะคะก็ไม่ไม่ผิดเพี้ยนนะไฟนะคะระบบไฟของ ภายในเนี่ยนะคะก็ใช้งานได้ปกติ นี่ เป็นไฟส้มนะคะระบบไฟระบบแอร์ระบบวิทยุ การใช้งานต่างๆนะคะก็คือตัวรถเนี่ยพร้อมใช้งานไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะก็คือถือว่าคุ้มนะคะกับโครงสร้างรถซื้อรถนะคะเจ็ดที่นั่งราคาป้ายแดงนะคะล้านกว่าตอนนี้เหลือแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะบวกกับคุณภาพรถสวยๆดีๆนะคะคุณภาพแบบนี้ลูกค้าได้ไปยังไงก็คุ้มค่าค่ะ นะคะอ่ะ ในส่วนของตัวด้านข้างประตูนะคะตัวน็อตหรือตัวขอบยางก็ไม่มีรอยช้ำไม่มีรอยชำรุดนะคะ เอฟ ซี กว้างแล้วก็สวยนะคะใครที่ชอบตัว MU-X เนี่ยตรงที่มีจอกลางนะคะตรงนี้นะ เนี่ยนะคะใช้งานง่ายนี่ ไม่ได้ชำรุดนะคะตรงหน้าจงหน้าจอสมบูรณ์แบบหมดเลย อ่ะ อึ๊บนี่นะคะใช้งานง่ายช่องแอร์ลำโพงนะคะ สมบูรณ์แบบมากค่ะ เอฟ ซี สวยนะคะ โดยรวมเลยคือสวย อ่าในส่วนของตัวก่อนจะแวะไปด้านหน้าเนาะเราแวะมาดูในส่วนของแคสซีฝั่งขวา แคสซีฝั่งขวานะคะลูกค้าด้วยความเดิมรถตัวรถสดๆเนาะ เห็นสีแต้มมาร์กนะคะสีชมพูเนาะสีแต้มมาร์กรอย อ่าของพ่นสีโป๊สีนี่ก็ไม่มีนะคะ ตัวแคสซีเดิมสีแต้มมาร์กยังไม่ร่อนเลย นะคะ ล้ออะไหล่มีครบเรียบร้อยนะคะแม็กทั้งสี่ล้อก็ไม่มีรอยขูดรอยเบียดค่ะ นะคะ ตัวรถสวย น่าใช้ค่ะ น่าใช้ เหมาะเลยนะคะ ไปไหนทั้งครอบครัวเนี่ยสบายเลยนะคะ ตัวรถกว้างนะคะ MU-X กว้าง โล่ง อ่ะ ที่เปิดประตูเป็น Smart Entry นะคะ ฝั่งข้างคนฝั่งคนขับ แล้วฟังก์ชันนะคะ ในส่วนของตัว เบาะคนขับก็คือให้เบาะปรับไฟฟ้านะคะแปดทิศทางหนึ่งเบาะนะคะ แค่เบาะคนขับ เบาะข้างคนขับยังเป็นแบบ manual นะคะ ในส่วนของตัวน็อตตรงคานเสาบีสภาพสมบูรณ์แบบค่ะ นี่สีรอยแต้มมาร์กยังไม่หลุดออกอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตัวรายละเอียดตัวน็อตต่างๆ สวยเดิม เนียนกริบนะคะ เห็นเม็ดสีไหมคะจ๊ะจ๋าให้ดูเลยนะคะ เม็ดสีนี่สวยจริงนะคะ แล้วก็แผงประตูสภาพก็สมบูรณ์แบบสภาพไม่ช้ำนะคะ สภาพไม่ช้ำจริงๆนะคะ นี่น้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดนะคะ เอฟ ซี ให้น้องจ๊ะจ๋าดูแลเคสให้ได้เลย มาดูตัวน็อตนะคะ ตัวน็อตเนี่ย ลูกค้าดูความเดิมนะ นี่ฝุ่นยังเกาะอยู่เลยนะคะ นี่นะคะ แต่ว่าตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดอยู่เลยนะคะ ตัวเปิดฝากระโปรงสมบูรณ์แบบนะคะ สติกเกอร์ยังไม่ได้ลอกออกเลยนะคะ เจ้าของเดิมก็ถือว่าดูแลรักษารถดีนะ ก็ใช้รถไม่ช้ำโหมด auto stop รุ่นนี้มีแล้ว ปรับกระจกไฟฟ้าโหมดลงเนินนะคะ แล้วมี Paddle Shift แล้วเรียบร้อย พวงมาลัย multifunction นะคะ เดี๋ยวให้ก่อนที่ไปดูพวงมาลัยสตาร์ทเครื่องเนาะ ก็มาดูในส่วนของตัวเบาะสภาพเนี่ย สภาพเบาะก็ถือว่าสมบูรณ์แบบมากนะคะ ไม่ช้ำนะคะ อารมณ์ประมาณว่าเจ้าของเนี่ยคือรักรถมากประมาณนั้นนะคะ ขนาดไมล์แสนสามนะ เบาะตรงนี้ยังไม่ยุ่ยเลยนะจ๊ะ เอฟ ซี ดูความสวยความเดิม นี่นะคะ คอนโซลเกียร์ ถัดมาเป็นคอนโซลแอร์ก็ไม่ช้ำไม่ตัวเลขตัวหนังสือไม่ถลอก หน้าจอไม่ร้าวไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ คอนโซลหน้าก็สมบูรณ์แบบเช่นกันนะคะ นี่ก็กระจกนะคะ ปรับแสงอัตโนมัตินะ ไฟนี่ไฟส้ม อ่ะฝนเริ่มมาแล้วนะคะ ลูกค้าจ๊ะจ๋าต้องรีบรีวิวให้ดูแล้วนะคะ อ่ะนะ อ่ะระหว่างนี้จ๊ะจ๋านั่งข้างในรถนะคะ กุญแจลักษณะกุญแจจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ กุญแจนี้ให้สองดอกนะเหยียบเบรกค่ะ เป็นผู้สตาร์ทนะคะ อ่า เวลาสตาร์ทปุ๊บเขาก็จะบอกลักษณะนะคะโลโก้อีซูซุนะคะ แล้ว เอส ดี card นะคะ เราจะใส่ไว้ให้แล้วนะคะ เอส ดี card นะ นี่ใช้งานง่าย ลูกค้าหายกังวลได้เลยนะคะ ถ้าซื้อรถแบบว่า กลัวซื้อรถโดนย้อมแมวขายนะ มาที่เพชรยนต์หายกังวลใจไม่มีข้อนั้นแน่นอน นี่แอร์เย็นเพลงเพราะหน้าจอกว้างนะคะ นี่ มีกล้องในส่วนของกล้องถอยกล้องหน้านะคะ อยู่นี่เลย แล้วก็โหมด Memory Card ของหน้าคะของเขาจะอยู่ด้านนี้นะคะ นี่นะคะ ลูกค้าเห็นใช่ไหมคะอ่ะลูกค้าคือครบเลยฟังก์ชันคันนี้นะ เบาะส้ม เอ้ยไฟส้มสองแผนที่ใช้งานได้ปกติ ที่เก็บแว่นตรงแว่นตานะ สวยนะบังแดดไม่ชำรุด นะคะที่มีกระจกส่องให้ด้วยแต่ไม่มีไฟให้อ่ะ นี่นะคะไมล์หนึ่งแสนนะคะอ๋อ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันขออภัยนะคะจะจ๋าแจ้งผิดว่าแสนสามเนาะไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันกิโลเมตรนะคะคือไม่แท้ไม่เดิมจะจ๋าดูตัวเลขผิดนะ ดูดูเป็นเลขสามแต่เป็นหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันคือไมล์เนี่ยมาเท่าไหร่เราต้องขายเท่านั้นนะคะจะไม่มีการไปกลับสีกอไมล์นะคะโกหกหลอกลวงลูกค้าตามหลังแน่นอนนะคะเพราะว่าเราในการขายของเราเน้นบริการรถโครงสร้างเดิมโครงสร้างดี คุณภาพวารันตีศูนย์นะคะนี่สภาพเบาะคือสมบูรณ์แบบมากค่ะลูกค้า จ๊ะจ๋าเชื่อได้เลยว่าคนที่รักครอบครัวแล้วชอบเดินทางไกลไปไหนมาไหนทางครอบครัวนะ ก็คือสะดวกสบายตอบโจทย์แล้วลูกค้าดูนะคะภายนอกนะคะที่มองเข้ามาจะดูมืดมากเลยนะคะฟิล์มแต่เรามองออกไปเห็นไหมคะ แต่เรามองออกไปไม่มืดนะตัวฟิล์มนะคะดูนะดูได้เลยนี่ ไม่มืดนะคะแต่เมื่อกี้ตอนที่จ๊ะจ๋ารีวิวคือมองไม่เห็นข้างในเลยนี่เลยใครที่ชอบรถคันสีดำฟิล์มมืดแบบนี้นะจ๊ะจ๋าบอกเลยว่าคันนี้ครบออปชั่นจัดหนักจัดเต็มครบแล้วทีเดียวนะคะอ่ะ เดี๋ยวในส่วนของ รายละเอียดเครื่องยนต์นะคะตอนนี้ลูกค้าฝนตกหนักมากเลยนะคะข้างนอกนะคะเดี๋ยวน้องจ๋าต้องพักการถ่ายคลิปไว้สักครู่นะคะแล้วจะเดี๋ยวจะเปิดเสียงเครื่องยนต์นะคะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ลูกค้าได้ฟังเสียงว่าเครื่องยนต์คันนี้นิ่งนะคะแล้วก็เลขไมล์เนี่ยสอดคล้องกับตัวเครื่องหรือเปล่าหรือเปล่านะตรงนี้ต้องให้ลูกค้าดูนะคะไม่ดูไม่ได้เนาะอันจุดนี้สำคัญ แอร์เย็นนะคะ ลูกค้านะ จ๊ะจ๋ารีวิวเหมือนอยากให้ลูกค้าเนี่ยมาชมรถด้วยตัวเองนะคะลูกค้าเนาะอ่ะเดี๋ยวเรารอฝนตกนะคะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะไปรีวิวในส่วนของห้องเครื่องยนต์ให้ดู ค่ะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพา เอฟ ซี มาฟังเสียงเครื่องยนต์สู้กับเสียงฝนกันนิดนึงนะคะแต่เครื่องยนต์เนี่ยดูค่อนข้างสภาพนิ่งนะคะเครื่องยนต์ไม่ช้ำนะคะไม่สั่นเครื่องไม่สั่นนะคะสภาพเครื่องยนต์สดไม่มีรอยซึมรอยหยดของน้ำมันเครื่องนะ เอฟ ซี ดูได้เลยนะคะเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะสภาพสวยมากนะคะท่อเก็บสายไฟอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะแบตเตอรี่นะคะใช้งานได้ปกติอยู่เนาะเดี๋ยวจะจะเช็คค่า ซี ซี เอ ให้นะคะก่อนที่จะส่งมอบในส่วนของตัวน็อตนะคะไม่ว่าจะเป็นตรงตัวเพจเพจนี้ไม่มีการตอกใหม่ปั๊มใหม่นะ เพจนะคะตรงนี้นะคะลูกค้าแคปได้เลยนะคะแล้วก็ไปตรวจเช็คนะคะกับเล่มสำเนาได้เลยว่าตรงกันนะคะตรงนี้ นะในส่วนตัวน็อต รอยเม็ดอาร์คนะคะรายละเอียดตัวคานหน้าสภาพเดิมน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ น็อตไม่มีแกะไม่มีถอดสภาพสวยคุณภาพสมบูรณ์แบบมากคันนี้จ้าจ๋าถือว่าคุ้มนะคะไมล์แสนห้าสอดคล้องกับเลขไมล์เครื่องไม่ช้ำนะคะเครื่องสดนะคะปั๊ม เอ บี เอส นะคะตัวเครื่องยนต์ดูใหม่นะคะเครื่องไม่สั่นนะ นี่ ดูจากตัวสายพงสายพาน นะคะ พัดลมใบพัดนะคะ รายละเอียดตัวรถต่างๆ พร้อมใช้งานเลยค่ะนะคะ รวมไปถึง ฉนวนกันความร้อน ฉนวนกันความร้อนเนี่ยจ๊ะจ๋าถือว่าสภาพสมบูรณ์แบบนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับว่าไมล์แสนห้านะ แต่สภาพนะคะของตัวฉนวนกันความร้อนเนี่ยก็ถือว่าสมบูรณ์แบบจริงๆ ก็ถือว่าตัวรถคันนี้นะคะ คุ้มนะคะ และที่สำคัญก็ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถ้าลูกค้าฟรีดาวน์ก็ผ่อนสบายๆเนาะ เอารถเจ็ดที่นั่งไปใช้นะคะ กับลูกค้าที่แบบว่าไม่อยากใช้เงินดาวน์แล้วอยากผ่อนถูกแล้วก็รายได้นะคะ ไม่ต้องถึง สามหมื่น นะคะ สองหมื่นหกพัน ก็ซื้อซื้อได้แล้วนะคะ ลูกค้ารายได้ สองหมื่นหกพัน ก็ซื้อรถนะคะ MU-X หนึ่งจุดเก้า ไปใช้งานได้เลย สบายๆ สวยๆนะคะ กับคุณภาพรถของเราน็อตไม่ขยับแบบนี้เนาะเนี่ยตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดแน่นอนนะคะ คุณภาพของรถที่เราคัดให้มานะคะ สภาพสวยแล้วก็พวกป้ายภาษีพรบอะไรเราก็ดูแลนะคะ ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบ ลูกค้าไม่ต้องไปเสียตังค์ทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพ บริษัทเปิดทำการทุกวันนะคะ จะเข้ามาดูรถนะคะ นัดน้องจ๊ะจ๋าหรือสนใจรายละเอียดอยากปรึกษาสอบถามข้อมูล โทรหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้เลยนะคะ ยินดีให้ใช้บริการนะคะ ทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ในช่อง J CAR D ของน้องจ๊ะจ๋าด้วยจะได้เห็นรถสวยๆนะคะ ไว้ ได้ชมนะคะ ในทุกๆวันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ